แรงมาก ตายอะ ในเก็บต้นตีน ขึ้นอีพลอย ขึ้นสิ
ขอของหน่อย
ไอ้ไดโนเจ้า มันเป็นไดโนเจ้าที่ส้มๆอะ มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมาหน้านะอย่ายิงพลอย เออ อะไรนะ พอแล้วแหละ นั่นไง
Double kill.
อุ้ย แก๊งนอก ปอปอ ปอปอซี่ปอซี่ปอซี่ แล้ว น้องก็เล่นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแล้วแหละ แต่ว่าไม่เก่งขึ้นเลย ตอนนี้ยังแต่ไปเล่นก็ไม่รู้ เอามาเป็นภาระ แต่ละเรื่องแบบนี้ไป คือว่ามีไอ้รอM4อัพเวล3อะไรอย่างเงี้ย โดนห่วงก็ไม่ตายอะ โอ้ ของเขาสำคัญนั่นรักของเรารองไงเด้อโหรา อืมปลาตายไม่โนราหรือ ไม่ใช่เคยเล่น น้อง ตาย ไม่ใช่คนใต้ที่ทำตัวอยู่ในเมืองหรอก แต่เราก็อยู่ของต่อมันอยู่ในเมืองเหมือนเดิม
Triple kill.
ไม่เป็นไร วันนี้ก็เพลินดี เพื่อนอีคิดเนาะ
ช่วยด้วย
อืม น่ารัก ได้ซ้ำจะสู้นกไปตอกเคมีกับ ซ้ำจุดสู้นก
ช่วยด้วย
เออ ได้ ไม่เอาหรอกพอดเอาหรอกชอบ อืม เออไม่ได้เป็น โอเค
ช่วยด้วย
เอฟ
Hitless mission accepted.
เฮ้ยเฮ้ยมีเรียกจริงนะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ รับทราบ
ดีมองเห็นคนวะ
พบศัตรูแล้ว
มันมีสองตัวดาวไปเดียวตัวนึงไม่ทัน อืม
ขอบคุณนะ
Quadra kill.
เลย เลย ตาย โอ้ โหไอตัวนี้
ที่แจ้งอีกสาย
ไปไปไปที่ซ่อมมาเตะกับโน พ่อ เลยดาเมตาทูริสมาร์ก กิน เอ้ย เอ้ยเช่น เลยได้หมด ทูริสมาร์ก นิดนึง ประมาณ20-30 ไปมายัง ให้กูเละเอา อ๋อ แม่ แม่ว่า
ลืมไปเลย
รู้จัก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แม่ว่ารู้จักกันไหม
กินหมวงเบามาดัง ดัง แต่ว่าหนูนะ
ดาบ ดาบ
ที่อยู่ตรงนู้นจะอยู่ตรง
อยู่ในนูดม
ป่าจะเวทหนู
ใช่ปูน่ากับ
หน้าเราไปอยู่บ่อย
เออ ต้องที่นี่ มา เลยปู ไม่อยาก ไม่อยาก เฮ้ยไอ้เป้านี่ไอ้จ้าล่ามพี่นี่มาแต่ไหนลาวอะไร มาโวยมาควันปรีดอยู่
เฮ้ย
จริง ก็ไปต้องนัดเลย ปีนู้น ปีไป เออกว่างรู้เรื่องเออแปลกจัง เฮ้ยเพื่อนระวังนะเพื่อน ช่วยช่วยช่วย เอาเรียนมา รัก เออ เดี๋ยวนะ ซอบฉันอยู่ในวะเดี๋ยว แม็กดำ อ๋ออ๋อ ก่อนตีเด็กกันดู วะ ล็อกล็อก อืม เฮ้ยมีคนเหรอ ไปยัง โอ้ หมอกวางตายห้อง
Double kill.
ตายห้องยัง เนี่ยกำลังจะมา บ่อ้อมก็ตักมาบ่น้อง
Hitless mission accepted.
อ้อมตักมาบ่น้องว่าพี่ตั้มตั้มอมว่าน้องชื่อจริงชื่ออะไร จริงเหรอ อืม ลูก
จ้า
เฮ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เออ เพื่อนเดี๋ยวเราไปชูบ ไป มัน เฮ้ยเรียนเรียนเรียนเก็บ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  เรียน
เฮ้ย
มันไอตัวนั่นไม่เราเสียปีว่าปีมายิงมันอ่ะ เทเท
ขอของหน่อย
ซับนอนมีเรียน จุบจุบจุบ กับนก แต่น้อยนะนี่
เลยจริง ตามเมตร
ไม่บ้านเราตะมาอีด้วยวะ
แม่ แม่ก็พวกกิน
ได้ยินไหม
ว่าอะไร
ทำแต่งปั๊มตัดยางเหมือนมา โอ้ยังเป็นปั้นลาย มัน โอ้ยังทวน เรียนอยู่หน้าบ้าน โอ้ โอ้ อุ้ยแต่งปั๊มมันยังอย่างปัง อืม คนยิ่งแต่ว่างตังจริงนะบางคนนะ หาบล็อก แต่ว่าต้องการตังอย่างเดียว อ๋อ เอออะ เออเลย เลขคุณโด เอ๊ะ
ของอยู่นี่
อืม
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ไอ้ไอ้ ลุงมันนั่นไง
ขอบคุณนะ
เฮ้ยปืนน่ะมีเลยตัวนี้
Triple kill.
อะไรอ่ะ เฮ้ยยินดี ไม่ค่อยไอตีอ่ะ ไม่แม่ต้องค่อยให้ ต้องทำให้ทุกอย่างปนกัน น้องก็ทำได้เพลงนี้ตีกัน พี่แม่ก็ใช่ นี่เลยพี่ เอ้า
Quadra kill.
ไม่ว่าตามที่
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยอยู่ฝั่งนู้น ฮะ เต็มเต็ม
ช่วยด้วย
เต็ม ชอบจิตวิทยามา ถึงมา ไม่รู้นี่คือเรื่องจริงไม่จริง I don't know
Team Wipeout.
มีก็ทุกเลย จริงเหรอ ไม่โต้เลยจัดเต็มกระตุ้นก็หมดยาก็ไม่มี ลงมาแล้ว ลงมาแล้วว่า ในกูดังอ่ะ โอ้ยนี่ตายอย่างเงี้ยเนาะ อะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวออก ก่อนออกก่อนครับรถรถบานแป๊บ อยู่น่ารัก